ค่าของคนอยู่ที่ผลของงาน ใครมุ่งมั่นทำงานเพื่อประชาชนดูไม่ยาก การออกมา action ตำหนิการทำงานของหน่วยงานต่างๆต่อหน้าสาธารณชนของทักษิณชินวัตรต่อกรณีไม่พอใจที่ข้าราชการไม่สามารถแก้ไขปัญหาการระบาดของยาบ้าในประเทศได้จนทำให้สถานะของลูกสาวตนเองในฐานะเป็นนายกรัฐมนตรีมีคะแนนลดลงแบบฮวบฮาบ คราวนี้ลองย้อนมาฟังความคิดเห็นของพวกข้าราชการผู้ปฏิบัติหน้าที่กันบ้างที่เริ่มสับสนว่าตอนนี้ไม่รู้ใครกันแน่ที่เป็นนายกรัฐมนตรีคนพ่อหรือคนลูกเพราะข้าราชการต้องปฏิบัติหน้าที่ตามคำสั่งของลูกแต่กลับถูกคนเป็นพ่อนายกรัฐมนตรีตำหนิเหตุเพราะทำงานไม่เป็นที่พอใจหาว่าปฏิบัติหน้าที่ไม่ดีเชื่องช้าอืดอาดและยืดยาด แต่จะว่าไปแล้วกรณีนี้คนที่ทักษิณควรตำหนิอย่างยิ่งก็คือภูมิธรรมเวชยชัยแทนที่จะตำหนินายอำเภอหรือผู้ว่าราชการจังหวัดเพราะต้องแยกออกเป็น2ประเด็นต่อกรณีข้าราชการที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดโดยตรง ประเด็นแรกภูมิธรรมเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมซึ่งมีพฤติกรรมที่หย่อนยานกว่าข้าราชการเป็นพันเท่าอืดอาดยืดยาดเหมือนเต่าชราภาพขณะที่ทักษิณเองก็รู้ทั้งรู้ว่ายาบ้านั้นผู้ผลิตรายใหญ่คือกลุ่มว้าแดงที่รุกล้ำมาผลิตในเขตฝั่งไทยและส่งขายประเทศไทยเกือบ 99% แต่ภูมิธรรมกลับเลือกการเจรจาและห้ามทหารเปิดแนวรุกกำจัดพวกว้าแดงแถมยังยืดระยะเวลาให้ว้าแดงผลิตยาบ้ามาขายให้คนไทยได้อีกหลายเดือน เช่นนี้แล้วทักษิณจึงไม่ควรจะออกมาตำหนิว่าข้าราชการทำงานเรื่องกำจัดยาเสพติดอืดอาดและเชื่องช้าอีกทั้งพฤติกรรมเช่นนี้เข้าข่ายปากว่าตาขยิบเพราะเหมือนเป็นการเปิดไฟเขียวให้ผลิตยาบ้าเต็มสตรีมและคนที่ต้องตอบคำถามและรับผิดชอบเต็มๆก็คือภูมิธรรมดูกำกับดูแลด้านความมั่นคง ประเด็นที่2เรื่องนี้อนุทินชาญวีรกูลในฐานะตำแหน่งเจ้ากระทรวงมหาดไทยที่ดูแลข้าราชการฝ่ายปกครองโดยตรงทั้งผู้ว่าราชการนายอำเภอยังไม่เคยตำหนิข้าราชการในสังกัดเลยแถมยังส่งเสริมให้การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคขายไฟฟ้าให้บริษัทฝั่งเมียนมาเพื่อนำไฟฟ้าไปให้ว้าแดงผลิตยาบ้ามาขายให้คนไทย มิหนำซ้ำนายอนุทินก็ยังเฉยๆไม่รู้ร้อนรู้หนาวเรื่องยาเสพติดเพราะจิตใจในตอนนี้ไปอยู่ที่เขากระโดงที่พยายามปลุกปล้ำให้กรมที่ดินสู้กับการรถไฟแห่งประเทศไทยเพราะหากการรถไฟชนะเป็นไปได้ว่าตระกูลชิดชอบของนายเนวินคงได้สูญสิ้นอำนาจลงและจะส่งผลเสียอย่างหนักต่อพรรคภูมิใจไทยอย่างแน่นอน ดังนั้นเราจึงได้เห็นภาพการละครของนายทักษิณที่ออกมาโวยวายใส่ข้าราชการฝ่ายปกครองในการปราบปรามยาเสพติดอย่างหนักแต่ทั้งหมดนี้เชื่อว่าไม่นานเกมก็จะจบลงเพราะนี่เป็นแค่ละครเพื่อเล่นเอาหน้าเท่านั้นซึ่งนายอนุทินกับนายภูมิธรรมรู้ดีที่สุด ต่างจากฟากฝั่งรวมไทยสร้างชาติที่มีพีระพันธุ์สาลีรัฐวิภาคกับเอกณัฐพร้อมพันธุ์ที่รัศมีตอนนี้กำลังเปล่งจำรัดเจิดจ้าสว่างไสวไปหมดที่เลือกเดินเล่นเกมได้ถูกต้องและจัดการมาเฟียได้ตรงเป้าที่สุดนั่นคือการเข้าไปรื้อระบบภายในการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยแบบพลิกหน้ามือเป็นหลังมือเนื่องจากหลายปีที่ผ่านมาทำตัวยิ่งใหญ่คับฟ้าหลังปตท.ถูกแปรรูปให้กลายเป็นหุ้นของกลุ่มทุนการไฟฟ้าฝ่ายผลิตก็ถูกเลือกให้เข้ามาทำหน้าที่รับใช้ผลประโยชน์ให้นายคือกระทรวงการคลังที่ดูแลผลประโยชน์ของกลุ่มทุนในปตท.ไปด้วยและให้การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคไปสังกัดกระทรวงมหาดไทยช่วยดูแลผลประโยชน์ให้กระทรวงการคลังในนอกเขตพื้นที่ของส่วนกลาง จะเห็นได้ว่าหลังจากการลงจากอำนาจของพลเอกเปรมติณสูลานนท์เป็นต้นมานับตั้งแต่นั้นมารัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานกับกระทรวงการคลังจะเป็นรัฐมนตรีที่มาจากโควต้าของกลุ่มผลประโยชน์ทางพลังงานทั้งสิ้นเพื่อให้สองกระทรวงนี้ดูแลผลประโยชน์ทางพลังงานให้กับกลุ่มทุนผู้ถือหุ้นพลังงานทั้งหมด และนับตั้งแต่นั้นมาการไฟฟ้าทั้งหลายของไทยก็ถูกส่งไปรับใช้ทั้งกระทรวงการคลังมหาดไทยและกระทรวงพลังงานโดยที่รัฐมนตรีพลังงานไม่เคยมีอำนาจอะไรอยู่เลยมีหน้าที่แค่คอยรับใช้สนับสนุนให้กระทรวงการคลังกับกระทรวงมหาดไทยเท่านั้น แต่วันนี้พีระพันธุ์ในฐานะเจ้ากระทรวงพลังงานและเอกณัฐเจ้ากระทรวงอุตสาหกรรมจากพรรครวมไทยสร้างชาติได้ออกมาประกาศชัดเจนต่อหน้าสาธารณชนแล้วว่าจะกวาดล้างมาเฟียในการไฟฟ้าให้สิ้นซากทั้งหมดและค่าไฟฟ้าอย่างน้อยต่อไปจะต้องถูกลงกว่าครึ่งในราคาปัจจุบันด้วยความหมายของพีระพันธุ์กับเอกณัฐก็คือต่อไปการไฟฟ้าทั้งหมดจะต้องขึ้นตรงต่อกระทรวงพลังงานเจ้าเดียวเท่านั้นต่อไปกระทรวงพลังงานจะไม่รับซื้อไม่ลงนามไม่สนใจพลังงานสะอาดของกลุ่มทุนที่สำนักงานคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานหรือกกพ.สังกัดการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแต่งตั้งขึ้นมากันเองไปแอบตกลงซื้อขายกันเองทางการไฟฟ้าฝ่ายผลิตต้องรับผิดชอบเองหาเงินมาซื้อเองกระทรวงพลังงานจะไม่รับผิดชอบเพราะไม่ใช่นโยบายของกระทรวงพลังงานในยุคนี้ สรุปคือถ้าการไฟฟ้าขายไฟพลังงานสะอาดในราคาแพงที่ซื้อมาจากนายทุนให้กับประชาชนในราคาแพงจะมีความผิดในทันที ส่วนการซื้อพลังงานสะอาดจากกลุ่มนายทุนในราคาแพงมาขายให้กับประชาชนนั้นไม่ใช่นโยบายของกระทรวงพลังงานแต่เป็นแค่เพียงความเห็นชอบของกระทรวงการคลังกับกกพ.เท่านั้นทั้งสองฝ่ายต้องรับผิดชอบกันเอาเองใครสร้างเรื่องแบบนี้ขึ้นมาก็ต้องไปแก้ไขปัญหากันเองเมื่อกระทรวงพลังงานไม่ใช่แม่งานหรือเป็นนโยบายของกระทรวงพลังงานเรื่องการสูญเสียรายได้ต่อปีไปแบบฟรีๆถึงกว่า 200,000 ล้านบาทที่กกพ.ไปลงนามซื้อขายกับบริษัทผลิตไฟฟ้าจากเอกชนที่เป็นต้นทุนให้ค่าไฟฟ้ามีราคาแพงขึ้นเงินจำนวนมากมายตามข้อสัญญานี้กระทรวงการคลังกับการไฟฟ้าต้องไปหาเงินมาชดใช้ให้เอกชนกันเองไม่เกี่ยวข้องกับกระทรวงพลังงานไม่เพียงเท่านั้นนอกจากไล่ให้การไฟฟ้าฝ่ายผลิตกับกระทรวงการคลังไปหาเงินมาชดเชยค่าสัญญาซื้อขายกับบริษัทผู้ผลิตไฟฟ้าให้กับรัฐกันเองไม่พอกระทรวงพลังงานกับกระทรวงอุตสาหกรรมยังรับเป็นเจ้าภาพหาแผงโซลาร์เซลล์พร้อมชุดอุปกรณ์ทั้งอินเวสเตอร์แบตเตอรี่มิเตอร์ไฟฟ้าคุณภาพสูงราคาถูกเตรียมนำมาจำหน่ายให้กับประชาชนอีกด้วยเพื่อให้ประชาชนสามารถผลิตไฟฟ้าใช้ได้เอง หากให้เดาก้าวต่อไปของกระทรวงพลังงานและกระทรวงอุตสาหกรรมคาดว่าจะต้องเปิดโซลาร์เซลล์แบบ on grid ให้ประชาชนได้ใช้อย่างแน่นอนเพราะระบบนี้เหมาะสมกับเหตุผลที่พีระพันธุ์ออกมาพูดอย่างมั่นใจว่าค่าไฟฟ้าจะลดลงไม่ต่ำกว่าครึ่งหนึ่งในราคาปัจจุบันอย่างแน่นอนนั่นเพราะหากนำระบบ on grid เข้ามาใช้และกระทรวงพลังงานให้อนุญาตประชาชนติดตั้งกันได้พวกทุนผูกขาดพลังงานทั้งหลายก็จะค่อยๆหายไปในที่สุด และหากไปถึงจุดนั้นได้ต้องยกนิ้วให้พีระพันธุ์กับเอกณัฐที่คิดอย่างเหนือนั้นปฏิบัติการอย่างเหนือเมฆเต็มไปด้วยกึ๋นและระดับมันสมองที่เหนือกว่าทักษิณกับอนุทินหลายขุมยิ่งนัก